สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกรกฎในช่วงเดือนตุลาคม 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like Share Comment ใน channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ และนี่ก็คือ Energy ของกรกฎ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง Six of Swords กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ การที่จะ move on นะคะ หรือว่าอยากที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า หรือก้าวไปข้างหน้าแล้วนะคะ The Fool การที่คิดอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วนะ Wheel of Fortune โชคชะตาน่าจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ Ten of Pentacles นะ ความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็ Six of Cups แต่ก็ยังมี 6 ถ้วยอยู่นะ ในเรื่องราวของสถานการณ์กรกฎเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงก้ำกึ่งของคุณก็ได้นะ ว่า โชคชะตาตรงเนี้ย มันกำลังที่จะเปลี่ยนไปแล้วล่ะ คุณอะ คิดที่จะปล่อยวางนะคะ จาก เรื่องราวในอดีตเก่าๆ ความสัมพันธ์ในอดีต ความคิดถึงเรื่องราวในเก่าๆทั้งหลายเนี่ย คุณอยากที่จะ move on มานานแล้วนะคะ อยากที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนั้น อยากที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณพยายามที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ หรือพยายามสรรหาสิ่งใหม่ๆแล้วนะ แต่ว่า คุณก็อาจจะทำได้ในช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่าแบบมันเหมือนมีการพยายามที่จะ move on ต่างๆ มันเป็นความพยายามที่จะก้าวเดินออกมาแล้วนะ แล้วโชคชะตาก็ อยากจะผลักดันให้คุณเป็นอย่างนั้นด้วยนะคะ อยากจะผลักดันให้คุณเนี่ย ละ ความทรงจำเก่าๆนะคะ ที่อาจจะเป็นความทรงจำที่มันอาจจะไม่ค่อยดี หรืออะไรที่มันยังดูอะไรอาวรณ์ ดูห่วงหา ดูคิดถึง นะคะ โชคชะตากำลังจะ ดันคุณให้ไปสู่จุดนั้นนะคะ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยทำไมไพ่ Six of Cups ก็เกิดขึ้นมาอีกนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความทรงจำเก่าๆเนี่ยมันมักจะแวบเข้ามาในหัวเสมอ หรือว่ามันอย่างรากฝังลึกนะคะ อยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณก็ได้นะคะ ทำให้สถานการณ์ตรงนี้สำหรับคุณเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากนะคะ ในการที่จะ move on นะ แต่ณตรงเนี้ยเราเห็นว่าคุณ หลายๆอย่างมันพร้อมที่จะผลักดันคุณแล้วล่ะ ให้ที่จะก้าว move on ไปข้างหน้า เอาเป็นว่าถ้าคุณหลุดพ้นนะคะ จาก เรื่องราววังวนในอดีตที่มันเป็นปัญหานะ อะไรที่เป็นปัญหาในอดีตวังวน ความเศร้า ความเจ็บปวด ความทุกข์ นะคะ การรอคอยต่างๆเนี่ย ถ้าคุณก้าวออกมาได้คุณจะไปสู่ความมั่นคงในชีวิตนะคะ อย่างเช่น อาจจะไปเริ่ม กับ ความเป็นอยู่แบบใหม่ที่มั่นคงยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าแบบ ไปมีครอบครัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มีความมั่นคงในอนาคตยิ่งขึ้นนะถ้าคุณสามารถที่จะ move on ได้จริงก้าวข้ามพ้นตรงนั้นได้จริงส่วนเรื่อง Six of Cups ความทรงจำต่างๆที่ยังคงอยู่เนี่ยก็อาจจะเก็บไว้ <coughs> นะคะเก็บไว้เพียงความทรงจำแต่เราก็ต้อง move on ไปข้างหน้าถ้ากรกฎทำได้อย่างเงี้ยกรกฎจะสามารถที่จะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ได้จริงแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นได้จริงนะคะที่จะไม่ปล่อยให้อะไรล่ะความทรงจำเก่าๆที่ยังตามมาหลอกหลอนอะไรแบบนั้นนะ การก้าวไปสู่เส้นทางข้างหน้าเนี้ยดีไม่ดีมันอาจจะพาให้ กรกฎอะไปพบเจอกับสิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของความจริงใจนะคะเจอคนที่มาจริงใจพร้อมที่จะ ดูแลนะคะกรกฎหรือว่าเป็นลักษณะของถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นคู่ในอดีตชาตินะคะที่เขาจะนำพาให้มาพบมาเจอคุณนั่นเองนะคะเอาละนี่ก็คือ เรื่องราวนะคะ พลังงานของกรกฎนั่นเองต่อไปนะคะเราไปดูในส่วนของ Energy ของใครคนหนึ่งบ้างนะคะเขาเป็นอย่างไร Four of Swords เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะอยู่ท่ามกลางความนิ่งเงียบ สงบการเยียวยาบาดแผลนะคะแล้วก็บางทีก็เป็นช่วงของการพักฟื้นของเขาก็ได้การที่เขาอยู่นิ่งๆนะคะพักฟื้นกายพักฟื้นใจ ต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะ ปลีกวิเวก นะคะ The Magician เราเห็นพลังงานของความเป็นคนเก่งของเขานะคะการที่จะสามารถทำอะไรก็ได้นะ ให้ประสบความสำเร็จ นะคะ ในอดีตเนี่ยเขาอาจจะมีประเด็นเรื่องราวกับคุณบางอย่างก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของ อะไรที่ดูแบบเหมือนเป็นการเล่นไมค์เกมกันนะระหว่างคุณกับเขาหรือเขาคิดและรู้สึกอย่างนั้นก็ได้ว่าคุณเล่นไมค์เกมกับเขาไหมหรือคุณไม่จริงใจกับเขาหรือเขานั่นแหละที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยจริงใจกับคุณสักเท่าไหร่ Nine of Cups Eight of Wands และ King of Pentacles โอเคในช่วงนี้นะคะการที่เขาได้ไปเยียวยาตัวเองตรงนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาทำได้ดีนะคะเพราะว่าการเช่นการที่เขาไปเรียนรู้นะคะ ในเรื่องราวของ บางคนก็ไปเรียนรู้เรื่องของโลกจิตวิญญาณหรืออะไรแบบนี้นะคะพัฒนาตัวตนต่างๆเขาสามารถทำได้ดีมากๆ energy ของเขาดีนะคะดูเขามีความสุขมากขึ้นดูเขาเหมือนเติมเต็มตัวเองอะ อาจจะไม่ได้แบบ เขาอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วโดยที่ไม่ต้องมีใครเลยก็ได้นะคะ สามารถที่จะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองอะการงานหน้าที่การงานการเงินก็ดูจะก้าวหน้าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งอะไรแบบนั้นนะคะรวมไปถึงว่า <coughs> เขาอาจจะเป็นคนลักษณะที่แบบเหมือนกับ คิดว่าฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตฉันนะต้องทำให้ฉันเนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือ support เรื่องของ ฐานะก็ดีหรือ support เรื่องของจิตใจอะไรก็ตาม เขาก็จะเลือกคนนั้นนะคะแล้ว ดูท่าทางว่าเขาจะมุ่งไปสู่สิ่งนั้นแล้วเขาก็ทำได้ดีด้วยนะมี energy ของธาตุดินที่ค่อนข้างจะ เด่นชัดในช่วงนี้นะคะเช่น กันพฤษภมังกรนั่นเอง <coughs> ต่อไปนะคะเราก็จะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มให้กับกรกฎกันนะคะว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร Queen of Cup เป็นตัวแทนของธาตุน้ำนะคะหรือว่าจะเป็นกรกฎเองที่แบบเหมือนกับว่าโอเคฉันเป็นคนที่ให้ฉันเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ฉันมีจิตใจที่อ่อนโยนฉันยังรออยู่ตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ Temperance แต่เดี๋ยวน่าจะมีการปรับเปลี่ยนปรับ balance ได้ดียิ่งขึ้นนะ Ace of Wands อะไรที่มันทำท่าที่จะเริ่มต้นใหม่ มานานแล้วที่เริ่มต้นไม่ได้สักทีอาจจะต้องถึงเวลา แห่งการที่จะต้องเริ่มต้นมี Six of Swords เข้ามาอีกแล้วนะคะคิดว่าใครบางคนจะต้อง move on แล้วจริงๆนั่นเองมีแต่ไพ่แห่งการเริ่มต้นเข้ามานะอยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วนะคะ Justice ไพ่แห่งการตัดสินใจหรือว่าการที่จะต้อง มีการ เหมือนกับต้องคำพิพากษานะ เอาละเราจะไปดูนะคะ สถานการณ์และแนวโน้มเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสำหรับกรกฎนะคะ มีแต่ energy ใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณนะคะไม่ว่าจะเรื่องความรักก็ดีการงานก็ดีการเงินก็ดีนะคุณอาจจะได้พบเจอกับ บางสิ่งบางอย่างในบางมิตินะคะอย่างเช่นการเริ่มต้นกับการงานใหม่ๆนะคะการลงทุนด้านการเงินใหม่ๆหรือทิศทางที่จะ แสวงหาในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าการที่จะได้รับโชคลาภก็มีนะคะแล้วเรื่องของความรักเนี่ย คุณก็จะได้พบเจอนะคะเนื้อคู่นะที่จะมาเริ่มต้นกับคุณมีทั้งความรักความ passion แล้วก็ความมั่นคงด้วยนะคะ คุณจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุที่แตกต่างจากคุณด้วยนะคะเช่นอายุน้อยกว่าคุณมากๆหรือคุณอายุน้อยกว่าเขามากๆก็ตามนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะที่ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่มันต้องเป็นการเริ่มต้นใหม่เท่านั้นนะคะ คุณถึงจะได้พบเจอกับสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วคุณก็จะต้องปรับสมดุลนะคะ มันเหมือนว่าคุณ ในอนาคตคุณค่อนข้างปรับเปลี่ยนสมดุลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ อย่างเช่นคุณเคยเป็นคนที่แบบ ยอมมากๆกับทุกๆสิ่งนะคะ หรือว่าฉัน ผู้นี้ผู้มีแต่ให้ ให้เพียงฝ่ายเดียว หรือว่าเป็นลักษณะที่แบบ เป็นแม่ที่จะดูแลเป็นเดอะแบกดูแลคนทุกคนในโลกใบนี้นะคะ ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอนาคตคุณจะมีทิศทางที่เปลี่ยนไปนะคะ ปรับให้สมดุลมากยิ่งขึ้น ปรับตัวเองให้สมดุล โดยการฟังเสียงเรียกร้องของหัวใจตัวเองมากยิ่งขึ้น นะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์แปรปรวนอยู่สักพักหนึ่งนะ เพราะว่า เหมือนเป็นการปรับจูนตัวเองนั่นเองนะคะ จากอดีตที่แบบ เราอยู่ในสถานะที่ยอมทุกอย่างไงเราก็อยากที่จะคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง และนี่ก็คือไพ่แห่งการคืนความยุติธรรมด้วยนะคะ justice คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ ใครได้บ้างนะที่นี้นะคะ ก็จะมี ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ธนูแล้วก็ราศีตุล ใช่ เพราะว่ามันคงถึงเวลานะคะ ที่คุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะ คืนความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ การทำเพื่อตัวเองบ้างในลักษณะที่สมดุลมากยิ่งขึ้น ชีวิตคุณจะปรับเข้าสู่ความสมดุลนะคะ การเข้าหาแกนกลาง ของตัวเอง แล้วก็จะต้อง move on จากบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอนนะคะ เพราะพลังงานของคุณก็ Six of Swords แล้วก็ไพ่สถานการณ์ก็มี Six of Swords ด้วยนะ คุณอาจจะเตรียมพร้อมแล้วแหละ ที่จะ ก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ โดยที่ไม่หันหลังกลับ สู่สิ่งเก่าๆ แต่มันก็ยังติดอยู่อีกอยู่ดี คุณยังดูลังเลนะ หรือคุณยังแบบ ต้องตัดสินใจใหญ่อีกรอบหนึ่ง นะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีประเด็นบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของทางกฎหมายได้นะ แต่ว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ เอาละนี่ก็คือในส่วนของสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปนะคะ เราจะไปดู ข้อความในใจจากใครบางคนนะคะ ที่เขามี กับกรกฎ ใครคนหนึ่งเขาอยากจะส่งข้อความหาคุณ แล้วเขาก็อยากจะบอกข้อความดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ I feel so overwhelmed right now. Please just leave me alone. ตอนนี้นะคะเขารู้สึกว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันท่วมท้นเอ่อล้นไปหมดในชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอยากอยู่คนเดียวนะคะ เขาไม่อยากที่จะวุ่นวายอะไรรับปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายละ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ใครอย่าไปวุ่นวายกับชีวิตเขานะคะ เพราะเขาจะไม่สามารถพร้อมรับ สถานการณ์ตรงนั้นได้ต่อไป It might be too late to apologize นะคะ เขาก็อยากจะถามว่ามันจะสายเกินไปไหมกับการ กล่าวคำขอโทษนะคะ I really want to contact you but I don't think I should. เขาก็นั่งตรึกตรองกับตัวเองอยู่หลายรอบนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะติดต่อหาคุณนะ แต่ เมื่อคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยเขาสลัดตะว่า เขาไม่ควรนะคะ ไม่ควรติดต่อหาคุณดีกว่า หรือมันจะมี moment บาง moment ที่แบบก็อยากติดต่อไปนะ หรือว่าข้อความที่มันค้างค้าง ไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบมานาน หลายครั้งหลายหนเนี่ย บางทีก็อยากจะตอบไปอะแต่ว่า คิดไปคิดมาอย่าตอบดีกว่า ตอบแล้วเพื่ออะไร ตอบแล้วได้อะไร หรือมันจะพาไปสู่วังวนอะไรอะไรแบบนั้นนั่นเอง I just want some peace at this time เพราะตอนนี้ชีวิตเขาต้องการความสงบเท่านั้นนะคะ ต้องการชีวิตแห่ง ความไม่วุ่นวาย I can't think of right words to say แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่รู้จะ พูดอะไรนะคะ ไม่รู้จะคุยอะไร ไม่รู้จะหาคำพูดอะไรนะคะไม่รู้จะตอบยังไง หรือประเด็นอะไรที่เคยพูดคุยค้างคาก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดีตอบอะไรดีนะคะ ก็เลยเฉยไปซะดีกว่าอะไรแบบนั้นนะคะ ทิ้งข้อความดองไว้ เป็นเดือนเป็นปีอะไรก็แล้วแต่ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูในส่วนของ ความลับที่อยู่ในใจของใครคนหนึ่งนะคะ ว่ามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง The timing just wasn't right for us เวลามันช่าง มันเป็นเวลา ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เวลาไม่เคยจะลงตัวสำหรับเราเลยนะคะ เวลาในอดีตหรือว่าจะเป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ก็ได้ I want to be more than friend แต่ฉันเคยอยากที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนกับเธอนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความคิดถึงหรอ คิดว่าต้องมีแน่นอน เพราะเขาบอกว่า I can't stop thinking about you ฉันยังไม่สามารถหยุดคิดถึงเธอได้ I wish I could take back my words แล้วก็อยากจะถอนคำพูดบางอย่างบางคำไปด้วยนะคะ I feel you leaving me behind แล้วฉันก็คิดว่า เธอนั่นแหละเป็นคนที่ทิ้งฉันไว้ก่อน ในอดีต ความลับที่อยู่ในใจนี้นะคะจะต้องเป็นของคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู เส้นทางแห่งความรักให้กับกรกฎกันนะคะว่า เส้นทางแห่งความรักในช่วงนี้ กรกฎเป็นอย่างไรนะคะ Memory Recall อันนี้ก็คือเหมือนไพ่6ถ้วยอะนะ การที่คิดถึงอดีตเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ ที่มันย้อนหวนขึ้นมาอีกครั้งนะคะ น่าจะต้องผ่านในขั้นตอนตรงนี้แหละ ไปก่อนนะคะ มันก็ไม่แปลกที่จะเรื่องราวเก่าๆมันจะผุดขึ้นมาอีก ครั้งหนึ่งในช่วงนี้ก็ได้นะคะ commitment อาจจะมีเรื่องของประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของ commit เข้ามานะ อย่างเช่น ไป เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับใครบางคนที่เขามี commitment ติด commitment ติดข้อผูกมัดพันธะอยู่แล้วหรือไม่นะคะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องราวของ ประเด็นปัญหาเกี่ยวข้องกับ commitment มีใครบางคนอยากได้ commitment เหลือเกิน อีกคนหนึ่งไม่พร้อมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็เป็นการทำร้าย จิตใจ ซึ่งกันและกันบางคนถึงกับทำร้ายตัวเองด้วยก็ได้นะคะ hidden truth แล้วมันก็เป็นความจริงบางอย่างที่ถูกปกปิดไว้นะ เช่นไปเจอคน มีประเด็นนะคะ ไม่ เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ไม่เลิกแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ หรือติด commitment เนี่ยแหละ แล้วปิดไว้อยู่นะคะ มันอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นมาก็ได้นะ แต่ในเส้นทางแห่งความรักเนี่ย มันก็เหมือนกับว่ามันเคยมีช่วง moment ที่มีการดูแล take care กันมากๆ support กันมากๆ สนับสนุนกันมากๆ อะไรแบบนั้นนะคะ ในเส้นทางนี้ที่กรกฎได้พบได้เจอนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์กันนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Love yourself แน่นอนนะคะ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เข้ามาสอนให้รู้จักรักในตัวเองนั่นเองนะคะ การรักในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆนะคะ จริงๆแล้วถ้าคนเรารักตัวเองเนี่ย ความเจ็บปวดเสียใจน่าจะไม่ค่อยเกิด มากสักเท่าไหร่นะ holding on บางทีมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ destiny ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะแบบเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วนะ เนี่ย มีใครบางคนที่เคยมี commitment หรือคุณมีใครที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการติดภาระพันธะ สัญญาเก่าๆนะคะ อะไรต่างๆ หรือกำลังก้าวไปสู่การมี commitment ก็ตามนะ เรื่องราวความจริงต่างๆ เหล่านี้จะเปิดเผย จะถูกปรากฏขึ้นนะคะ อย่างแน่นอนเลยทีเดียว เอาละนี่ก็คือใน ลักษณะความสัมพันธ์ ต่อไปเราจะไปดู ถ้างั้น Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรนะคะสำหรับกรกฎนะ True Love คุณอาจจะเคยเจอความรักที่แบบมีทั้งรักแท้ รักไม่แท้ รักจริง รักเทียมมาเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ในช่วงชีวิตคุณ คุณจะได้พบกับ True Love นะ ความรักแท้ Stay optimistic about your love life ถ้าจะถาม Angel ว่าเอาทำไงถึงจะได้เจอรักแท้ ก็ต้อง stay optimistic นะคะ About your love life มองความสัมพันธ์ใน ทิศทางที่ดีนะคะ คือเชื่อมั่นมากกว่านะคะ หมายถึงเชื่อมั่นว่าโอเค ฉันจะต้องพบเจอกับความรักที่ดีนั่นแหละ แล้วก็ต้อง free yourself ปล่อยตัวเองออกมาจากปัญหา ทั้งหมดทั้งมวลที่มันรุมเร้าเข้ามาเนี่ยนะคะ หรือปัญหา เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปอยู่ในวงจรของปัญหานั้นนะคะ ถ้าเราไม่สามารถแก้ไขมันได้จริง อาจจะต้อง ปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนั้นก็ได้นะคะ passion ดูเหมือนคุณจะได้พบเจอนะคะ กับความรักที่จะนำคุณไปสู่ความรู้สึก passion อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คุณเยียวยาตัวเองได้แล้วนั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือ Angel ต่อไปนะคะก็คือ ข้อคิด มีข้อคิดอะไรที่จะให้กับกรกฎในช่วงนี้นะคะ This too shall pass คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ บางทีก็ โดยไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะคะ ถึงทำก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากในตอนนี้นะคะ Nothing you can do now คุณไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว หรือเปล่าในบางประเด็นนะคะในตอนนี้ Don't interfere with valuable lesson แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนะมันเป็นบทเรียนมาสอนคุณแหละนะคะ ว่านี่คือใบที่2นะ Love yourself first คุณมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการรักตัวเองแน่อย่างแน่นอนนะคะ กรกฎ ต้องรักตัวเองให้มากๆนะคะ เอาละนี่ก็คือนะคะ เรื่องราวของกรกฎ ซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อที่จะดึงดูดรักแท้เข้ามาหาคุณนะคะ ในตอนนี้เราใช้ในเรื่องของ quantum shift แล้วนะ ใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ